สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร ไอ บี เอฟ ฮาลาลแน่อร่อยจริง
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของชนทุกปัญหากับสามารถนะครับช่วงนี้เปิดสายแล้วก็เปิด เอส เอ็ม เอส ให้กับท่านผู้ชมนะครับร่วมกันแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์นะครับห้าสี่สี่เจ็ดครับสวัสดีครับห้าสี่สี่เจ็ดครับ สวัสดีครับยังอยู่ไหมฮะห้าสี่สี่เจ็ดยังอยู่ไหมครับ
อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับผม
อ่าใครครับ
ครับ ชินจังสองครับ
อ๋อคุณจินจังสองคุณจินจังสองนี่เป็นเกษตรกรหรือเปล่าทำนาป่ะ
อ๋อไม่ครับไม่ครับแต่ แต่ก็อยู่ในดงชาวนา
อยู่ในดงชาวนา หากินกับชาวนาเหรอ
ไม่ไม่ครับก็อยู่ของผมนะ
<laughs> แซวเล่นแซวเล่นอ่ะแซวเล่นเอาตกลง
ครับ ครับผม
เรื่องข้อเสนอของหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรหม่อมอุ๋ยนะพูดสั้นๆก็แล้วกัน
ครับ
เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยคือยกเลิกโครงการรับจำนำข้าวแต่ว่าไปใช้วิธีการแทรกแซงโดยหลักการก็คือเหมือนกับที่เขาไปแทรกแซงเรื่องราคายางแล้วก็ผ่านเข้าทางบัญชีของเกษตรกรโดยตรงเลย
ครับ ครับ ก็คงลำบากนะครับเพราะว่า ถ้าไปทำอย่างนั้นมันก็เหมือนไปลอกประชาธิปัตย์ครับ ทางเพื่อไทยก็คงตัดใจลำบาก
อืม นั่นแหละฮะทำไมมันต้องเกี่ยวกับพรรคด้วยเหล่าก็มันเป็นก่อให้เกิดประโยชน์กับ
มากเลย
เกษตรกรกับชาวนาไม่ใช่เหรอ
โอ้อันนั้นคงเรื่องรองครับ
เหรอ
ก็เอาง่ายๆครับไม่ต้องให้นักวิชาการพูดเขา
ครับ
แถวบ้านผมนะครับแถวอีสาน นักข่าวมาสำรวจเลยครับ
อืม
มีใครบ้างที่ไม่ขายข้าวตันละหมื่นห้าแล้วก็ขายได้เยอะๆไม่มีครับ
อ่า
แต่ละอำเภอแต่ละตำบลสำรวจได้เลยครับ ผมว่านะครับ
ครับ
ตำรวจก็จะเห็นทันทีเลย
อืม
แต่ชาวนาอีสานก็ยังเชียร์อยู่ ผมว่านะครับ
ครับ
มันแต่จริงๆแล้วนี่ก็เริ่มรู้สึกบ้างแล้วครับ
อ่า
แต่สำคัญผมว่ามันเป็นเรื่องภาคกลาง แล้วก็ผลประโยชน์ด้วย
อ่า
เพราะว่าภาคกลางมันก็เป็นคะแนนที่อ่อนไหว
อ่า
รัฐบาลนี้นโยบายนี้ออกมาก็ได้เสียงภาคกลางเพิ่มนะครับ และผลประโยชน์ก็ยังอยู่
อืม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 
แล้วถ้ายิ่งถ้ามา
ยังเป็น
ทำตามที่หม่อมอุ๋ยพูดเนี่ย มันก็เหมือนไปลอกประชามันมัน มันยังไงก็คือจะใช้ชื่อยังไงแต่ว่ามันเป็นวิธีการที่ประชาธิปัตย์เคยใช้มา
อ่าอ่าอ่า
มันก็จะลำบากสำหรับเพื่อไทยก็
ครับครับเพราะฉะนั้นในเชิงการเมืองเนี่ยยังไงก็ยอมไม่ได้ใช่ไหมในเชิงการเมืองยังไงก็ก็ยอมแนวทางนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ก็คง รู้ไปสักปีนึงนะครับผมว่านะ ครับ มันเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดของเพื่อไทยครับเพราะว่า
ครับ
ถ้าเสียงน้อยลงเมื่อไหร่
อืม
ก็ เอาง่ายอย่างหม่อมอุ๋ยเสนอตอนนี้นะครับเป็นจังหวะที่ดีนะ
ครับ
ถ้าก่อนหน้านี้ข้อหา ไม่รักชาวนา
อืม
อิจฉาชาวนาก็ชาวนาได้ดี
ครับ
แต่ตอนนี้มันเสื่อมลงไปเฉยๆครับถ้าเป็นจังหวะก่อนหน้านี้นิดนึง
อืมอืม
ผมว่าน่วมแน่เลยครับ
ครับครับอ่ะเอาละเอาละขอบคุณนะครับคุณยีจังสองครับสวัสดีนะครับอ่ะสวัสดีนะครับอ่ะเป็นที่คุณคนอยุธยานะครับคุณคนอยุธยาครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
อ่า เป็นยังไงบ้างครับเรื่องข้อเสนอของหม่อมอุ๋ยเนี่ยมันจะเป็นได้เป็นไปได้ในทางปฏิบัติจริงหรือเปล่า
แต่ว่าผมว่าก็ดีนะแต่ว่าผมไม่เชื่อว่ารัฐบาลจะทำตามฮะ
อืมเป็นเป็นแนวเป็นแนวทางที่ดีแต่ไม่แน่ใจว่ารัฐบาลจะทำตามหรือเปล่า
เพราะ
หนึ่งเก้าแปดเจ็ดรอแป๊บหนึ่งนะฮะทำไมถึงคิดถึงคิดอย่างนั้นฮะ
ครับ เพราะว่าประชาธิปัตย์เขาเคยทำมาแล้วฮะประกันรายได้เนี่ยแต่ว่าผลเสียหายเนี่ยมันก็มีแต่มันน้อยกว่า
อืม
แต่รัฐบาลเนี่ยเอาแบบประกันราคาเนี่ยคือรับซื้อโดยตรงเนี่ยผลเสียหายมันเยอะกว่าแต่ได้ประชาได้ได้เสียงนิยมสนับสนุนเยอะ
อืมแต่แต่ทั้งสองโครงการเนี่ยอันไหนที่มันถึงเกษตรกรมากกว่ากันระหว่างประกันกับจำนำเนี่ย
คือรัฐบาลนี้เขาไม่ ประกันถึงมากกว่าครับ
ประกันถึงมากกว่า
ครับเพราะว่าไม่ต้องไปเสีย
แต่แต่ทำไมชาวนาโดยทั่วไปถึงอยากจะได้โครงการรับจำนำอะทำไมไม่อยากจะได้โครงการประกันอะ
คือคือรัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยประกันไว้น้อยประกันไว้ต่ำฮะถ้าประกันไว้หมื่นห้าเหมือนกันเนี่ยผมคิดว่าอย่างไรก็ต้องเอา
อ๋อ ครับ
เพราะว่าสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์ประกันมันอยู่
มามาประกันหมื่นห้ามันก็ทำให้ราคาส่งออกของเรามันก็สูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านอีกเหมือนเดิมมาที
คือก็คือรัฐบาลรับผิดชอบฮะคือราคาประกันเนี่ยส่วนต่างฮะคือราคาค่าขายขายส่วนทั่วไปก็ขายไปฮะสมมติว่า
ครับ
ราคาตลาดอยู่ที่หมื่นเงี้ยก็ขายไปส่วนต่างไว้รับที่รัฐบาลอีกห้าพันอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะว่าไอ้ตัวนี้ไม่ต้องไปเสียค่าลงสีไม่ต้องไปเสียค่าเจ้าหน้าที่ต่ออะไรต่อมีอะไรฮะเงินตกกับชาตรงๆเลยแต่ว่ารัฐบาลคงไม่ยอมเพราะเสียหน้า
อืม ครับรัฐบาลจะไม่ยอม
ครับ
อืมอืมอ่ะเอาละขอบพระคุณนะฮะคุณคนอยุธยาครับขอบพระคุณนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับหนึ่งเก้าแปดเจ็ดครับสวัสดีครับ หนึ่งเก้าแปดเจ็ดยังอยู่ไหมฮะ
ได้ได้ยินไหมครับอาจารย์ผมน้ำเพชรครับ
ได้ยิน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 แล้วล่ะเสียงแบบแป๊ดแป๊ดมาอย่างนี้มีอยู่คนเดียวในโลกนี้อ่ะ
ฮัลโหล ได้ยินไหม ครับครับขอบคุณมากครับอาจารย์
เห็นด้วยไหมกับแนวทางของหม่อมอุ๋ยอ่ะ
หมอปุ๋ยนี่แกเป็นนายธนาคารและแกเป็นรัฐมนตรีคลังใช่ไหมอาจารย์
เป็นอดีตเป็นอดีตนายธนาคารของแบงก์กสิกรไทยเออแล้วก็มาอยู่
ใช่ใช่เพราะเพราะเพราะแก
อ่า ครับ
เพราะแกรู้เพราะแกรู้ดีครับเพราะอาจารย์แล้วแกที่แกพูดมาแกแกเห็นแต่ประเทศชาติ ใช่ไหมฮะแกเห็นแต่ส่วนรวมของประเทศชาติ
อ้าว
คือรัฐบาลไม่ใช่เงินเขานะครับที่เขาไปบริหารอย่างนี้แล้วก็บอกอุ๋ยก็บอกว่ามันหายไปสองแสนกว่าล้านใช่ไหมอาจารย์
อืม
พอหายไปสองแสนกว่าล้านเนี่ยมันเราไปไหนอะครับตั้ง
คือสองแสนเนี่ยสองแสนล้านเนี่ยไปถึงไปเป็นอานิสงส์ที่ไปถึงชาวนา
ใช่
แต่ว่าที่มันไม่ได้อานิสงส์ของชาวนาเลยแสนแสนกว่าล้านเนี่ยก็คือเครือข่ายของฝ่ายการเมือง
ก็ผมบอกอะ ใช่ครับนั่นแหละครับ
อ่า
นั่นแหละคือเป้าหมายของเขาเขาไม่ได้จริงใจกับประเทศชาติและไม่ได้จริงใจกับประชาชนเขาหลอกประชาชนครับอาจารย์
เอาไม่ ถ้าถ้าไม่จริงใจกับเกษตรกรกับชาวนาทำไมชาวนาเขาขานรับกันทั้งประเทศล่ะ
คุณจะมาพูด อาจารย์นี่เป็นเป็นเงินภาษีของประชาชนทุกคนที่ค่าครองชีพค่าใช้จ่ายประจำวันที่รัฐบาลเอาไปบริหาร
อ้าว
แต่รัฐบาลไม่ได้จริงใจเพราะถ้าเป็นเงินเขาเขายกเลิกไปนานแล้วไม่ใช่เงินเขาคุณอย่ามาอ้างนะว่าเป็นเงินรัฐบาลเป็นเงินของประชาชนของพวกเราโดยตรงนี่แหละ
อ่าแต่ว่าฟังจากฟังจากคุณวิเชียรเมื่อสักครู่นี้คุณวิเชียรบอกว่าแหมถึงแม้มันจะใช้เงินเยอะไปหน่อยถึงอาจจะบอกว่ามีการขาดทุนแต่ว่าเพื่อยกระดับของเกษตรกรชาวนาเนี่ยมันก็น่าจะได้นะเพราะว่างบจริงๆก็ไปใช้อย่างอื่นอีล่ำอีลุยชุยแฉกเยอะแยะมากมายไก่กอง
ถึงรัฐบาลถึงกล้าทำอย่างนี้ครับ ก็ก็ก็มองแค่จุดเดียวเขาต้องมองภาพรวมทั้งประเทศอาจารย์เพราะมันไม่ใช่เงินแค่คุณวิเชียรเจ้าเดียวเป็นเงินของคนทั้งประเทศนะอาจารย์สองแสนกว่าล้านหรือสี่ห้าแสนล้านอย่างที่
อ่า
หมอปุ๋ยกับพูดมาเนี่ยมันไม่ใช่เงินบาทสองบาทบริษัทไหนถ้าคุณเป็นบริษัทของคุณนะคุณจะไม่ทำอย่างนี้
ครับ อ่าเพราะฉะนั้นในมุมของคุณน้ำเพชรเห็นด้วยใช่ไหม
นี่มันเป็นเงินภาษีของคนประเทศทั้งประเทศ
ครับในมุมของคุณน้ำเพชรเนี่ยเห็นด้วยถ้าจะเปลี่ยนวิธีการ
ครับ เปลี่ยนได้แล้วครับคือความเดือดร้อนมันถึงกับประชาชนหมดแล้วรัฐบาลมีมีเครื่องเครื่องแฝงครับมีผลคอร์รัปชันพูดง่ายๆกันเลยครับ
อ่า อ๋อ
ประชาชนอย่างพวกเราเข้าใจว่ามันไม่
ก็รัฐบาลเขาประกาศพันธกิจต้านคอร์รัปชัน
ไม่ใช่เงินเขาอะครับเขาก็ทำได้บริหารได้แต่เป็นเงินของของประชาชนโดยรวมเนี่ยครับอาจารย์
อ๋อไม่รู้สิ อ๋อไปไปกล่าวหาเขาลอยๆไม่ได้นะต้องมีหลักถงหลักฐานมีเหตุผล
ไม่ไม่ใช่ลอยครับกล้าผมกล้าพูดเลยผมกล้าพูดเลยกล้ายืนยันเลย
อ๋อ
เพราะเป็นเงินประชาชนทุกบาททุกสตางค์ที่เอาไปบริหารแล้วคุณคุณมา
อ่ารู้รู้ไอ้นั้นเป็นเงินของชาวบ้านไอ้นั้นรู้แต่ว่าเดี๋ยวมันเกิดเป็นคดีความกันผมจะซวยไปด้วย <laughs> ก็ขอบพระคุณครับคุณน้ำเพชรครับขอบพระคุณนะแซวกันเล่นนะแซวกันเล่นนะ
แล้วถึงวันนี้เรา อาจารย์แล้วเราจะยอมทำไมอะครับกับความเป็นจริงนะครับอาจารย์
ขอบพระคุณครับ อ่าอ่าอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแซวเล่นแซวเล่นขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับอ่าเดี๋ยวแปดศูนย์สี่เจ็ดนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับแปดศูนย์สี่เจ็ดนะครับไปที่คุณโตก่อนนะครับคุณโตเทพรักษ์ครับสวัสดีครับ
มันเดือดร้อนของคนกลุ่มนี้มันก็คนไทยเราก็มีสิทธิเท่ากันนะครับ
สวัสดีครับท่านประธานครับประจักษ์
อืม ครับเป็นยังไงบ้างแนวทางของหม่อมอุ๋ยเนี่ยมันมันเป็นแนวทางเป็นข้อเสนอแนะที่อยู่บนพื้นฐานความจริงใจใส่ใจห่วงใยหรือมันเป็นปมเงื่อนทางการเมืองเพราะอยู่คนละฝ่ายคนละขั้ว
อ่าคืออย่างนี้มันมันมีทั้งมีทั้งทั้งสองทั้งสองอย่างเลย
ครับคือยังไงฮะ ทั้งสองอย่างเลยอ่า
คุณประจักษ์ก่อนอื่นประเด็นที่ว่าความจริงใจไหมใช่จริงใจ
อ่า
อ่าแต่สอง เป็นประเด็นทางการเมืองอคติไหมก็อคติ
อืม
จริงใจคือยังไงรัฐบาลมันขาดทุนแน่แต่
ครับ
หม่อมอุ๋ย เอาออกมาแฉเนี่ยมันไม่ใช่
อืม
ฮะมันไม่ใช่ฮะตัวเลขที่หม่อมอุ๋ยแฉเนี่ยมันไม่ใช่
สี่แสนสองหมื่นห้าพันล้าน
ใช่ สี่
อันอันอันนี้ไม่ใช่ตัวเลขขาดทุนที่แน่ๆคือไม่ใช่ตัวเลขขาดทุนใช่ไหมฮะ
หมื่นห้าพันละ ไม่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 ใช่ตัวเลขจริงไม่ใช่ผมถามว่าสี่แสนสองหมื่นล้านเนี่ย
ครับ อืม
เลหงเกียเนี่ยหม่อมอุ๋ยเอามายังหนึ่งจุดสองล้านล้านน่ะ
อืม ครับ
อ่าผมถาม และอีกสิบล้านที่จะขายออกไปเนี่ยหม่อมอุ๋ยเอามารวมไหมยัง
อ่า อ่า
อ่าเห็นไหมครับ
ครับคือคือฟังจากตัวเลขคำชี้แจงของหม่อมอุ๋ยนี่ใกล้ๆกับว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่ขาดทุนนะความเสียหายก็คือความเสียหายกับกับตัวเลขขาดทุนมันจะต่างกันคุณโตเข้าใจใช่ไหมฮะ
ครับเข้าใจ
คือหม่อมอุ๋ยบอกว่ามันจะเสียหายเนี่ยสี่แสนสองหมื่นห้าพันล้านวันนี้คุณกิติรัตน์ถึงพยายามออกมาพูดไงว่าตัวเลขนี้ระวังนะเวลาพูดถึงคนจะเข้าใจว่ามันขาดทุนไปสี่แสนสองหมื่นห้าพันล้านซึ่ง
คือ ไม่ อ่า
มันไม่ใช่ตัวเลขเดียวกันอ่า
คือ อันนี้เขาออกมาพูด ถ้าคนที่คนไม่ใช่เป็นนักบัญชีหรือจี้เข้าไปตรงตัวเลขแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยนะ
ครับ
มันจะสับสนเฮ้ย บ้านเมืองนี้น่าจะไปแน่เลยเว้ย
อ่า
อย่างนี้มันไม่ใช่
ขาดทุนไปที่ตั้งสี่แสนล้านอ่าใช่ไหม
อ่า สี่สี่แสน
จะเอาประเทศไปจำนำที่ไหนแล้วเนี่ยสี่แสนสองหมื่นล้านเออเออเออ
เออสี่จุดสองแสนล้านล้านนี่โอ้โหตายแล้ว
ครับ อืม
โกยิ่งลักษณ์ต้องขอโทษนะต้องบอกว่าไม่มีปัญญาเลยคิดเลยเหรอ
อ๋อนั่นน่ะสิ
อะไรประมาณนี้แล้วก็ยังยังยันยงพวงราชเนี่ยนี่นี่มือแบบตรงฉินแล้วก็มือพาณิชย์เลยนะ
ครับ อืมมือการค้าเลยอ่าคนนี้อ่า
อ่า อ่าแล้วก็นิวัฒน์ธำรงเนี่ยก็มือโปรไม่ใช่ไม่ใช่มือแบบเด็กหัดขับ
อืม อืม
นะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าจริงใจนั่นเราขอบคุณ คุณเอามาน่ะแต่ตัวเลขนี่มันไม่ใช่
อืม อืม
ที่จะมีมาเนี่ยแล้วอย่างเนี้ย ความจริงใจเนี่ยหรือเสื้อเขียวที่มาเนี่ยนี่จริงใจ
ครับ
อ่าคุยที่กรุงเทพบอก ล้าน หนึ่งล้านตัน
อืม
ไปเชียงใหม่ไปคุยอีกที
อืม
บอกปีละล้านห้าปี
อืม
เห็นไหมครับ
ครับ
อย่างเงี้ย และมือที่เราจะขายทั้งอิรักอินโดนีเซียเนี่ยมีเซ็นอยู่ในมือเดี๋ยวเราจะไปเจรจา
อืม ครับ
ตัวเลขนี้ถามว่าหมอหมุยได้เอามาดูหรือเปล่า
อืมอืม
ถึงถึง คุณนิวัฒน์บอกว่าตัวเลขแค่เจ็ดบรรทัดกับอีกสองหน้ากระดาษฟูลสแกปคือ เอ สี่
อ่า
แล้วก็หมออุ๋ยก็มาสรุปแต่ตัวเลขจริงๆที่กระทรวงพาณิชย์น่ะคุณไปไล่ออกมาสิ
อ่า ครับอืมอืม
ไปแล้วและอย่างกรณีที่ว่าบอกเงินไม่ถึงเกษตรกรน่ะทุกเม็ดของเกษตรกรที่เอามาจำนำกับรัฐบาล
อ่า
ธกสมีบัญชีรายจ่ายทั้งหมด
อ่า
อ่าอย่างนั้นน่ะไม่ไม่เอามา
อืม
ชาวนาได้ไม่เต็มเนื้อเต็มหน่วยอะไรเงี้ยมาพูดอย่างนี้ได้ไง
ครับ อืมแล้วแล้วแล้วคิดว่าข้อเสนอของหม่อมอุ๋ยเนี่ยรัฐบาลจะรับไว้ไหมคุณโต
ในเมื่อหลักฐานก็ ข้อเสนอของหมออุ๋ยรับฟังครับแต่ตัวเลขจริงไม่ใช่เราต้องตัวเลขจริงมาแฉกันคุณคุณคุณประหยัดนะ
อืม รับฟังอ่า อ่าอ่า ครับ อืมอืม
อะไรที่มันยังอยู่ในมือแล้วมัน จะขายได้แล้วตัวเลขมันยังไม่มีเนี่ยเราจะมาฟันธงไม่ได้แต่ว่าคาดการได้แต่ว่า
อืมอืม ครับอ่าอ่าเอาล่ะชัดเจนชัดเจนก็คือก็คือฟันธงไม่ได้แต่คาดการณ์ได้อ่า
คุณ ถ้าคาดการอย่างเงี้ย อ่าถูกต้องอ่าแต่คาดการอย่างหมออุ๋ยเนี่ยตัวเลขผิด
ครับครับเอา ครับอืมอืมอาจจะเป็นตัวเลขคาดการณ์อ่าซึ่งความจริงอาจจะไม่ใช่ใช่ไหม
ครับผม อ่า ครับผมฮะ
อ่ะขอบพระคุณครับคุณโตครับขอบพระคุณนะครับ
ครับให้มีสุขภาพแข็งแรงครับคุณประจักษ์ครับ
ครับสวัสดีครับอ่ะนี่ในมุมมองของคุณโตนะครับแปดศูนย์สี่เจ็ดยังอยู่ไหมฮะแปดศูนย์สี่เจ็ดสวัสดีครับ แปดศูนย์สี่เจ็ดยังอยู่ไหมครับ อยู่ไหมฮะถ้าอยู่ส่งสัญญาณหน่อยนะครับอ่ะสงสัยอ้อมาอีกรอบนึงแล้วแปดศูนย์สี่เจ็ดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ประจักษ์สวัสดีครับ
อ๋อนี่ใครเนี่ย
ผมสุชาติครับ
อ๋อคุณสุชาติแล้วเมื่อกี้หายไปไหนเมื่อกี้ผมกดรับไปทีเนาะ หายไปไหนเนี่ย
มัน ไม่ผมผมไม่ได้ยินสัญญาณเหมือนกันครับมันเงียบไปเลยครับผม
อ๋อไม่ได้ยินสัญญาณอ๋อผมอ๋อผมอาจจะกดรับแล้วผมไม่ได้พูดไม่ได้บอกใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้ อ่ากำลังกำลังตั้งใจฟังคุณโตอยู่อาจจะลืมพูดไปเอาในมุมของอาจารย์สุชาติคิดว่า
ครับผม
ข้อเสนอของหม่อมอุ๋ยเนี่ยมันจะมันมันจะดีกว่ารับจำนำข้าวปัจจุบันหรือเปล่า
คือ คือถ้าถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าท่านนายก
ครับ
ทำตามที่ท่าน
อืม
ที่ที่หมอบุ๋ยบอกผมว่า ประชาชนจะได้รับส่วนบุญเยอะแยะเลยครับผม
อ๋อได้อานิสงส์อย่าไปเรียกว่าส่วนบุญเลยเดี๋ยวหาว่าแหมไป อะไรเขา อ่า
ครับผมแล้วก็
ครับ
ผมรับรองว่ารับรองได้เลยว่า
อืม
ช่วงนี้ท่านนายกดวงมังตกนะครับถ้าท่านทำบุญทำกุศลส่วนนี้ได้รับรองท่านจะได้เป็นนายกอีกสี่ปีครับผม
อ๋อก็คือ ให้อยู่ต่อไปอีกเลยสี่ปียังไงยังไงคะแนนนิยมความศรัทธาของประชาชนก็จะเป็นอานิสงส์ทำให้อยู่ในตำแหน่งต่อไปได้
ครับถือว่าท่านท่านทำบุญโปรด
ครับแต่ว่าอาจารย์สุชาติถามอย่างนี้คือความจริงแนวทางที่หม่อมอุ๋ยเสนอเนี่ยถ้าพูดไปแล้วเนี่ยมันคล้ายๆกับโครงการประกันราคาข้าวของประชาธิปัตย์นั่นแหละถ้าพูดถึงไปนะคล้ายๆกันลักษณะคล้ายๆกันมีมีบางส่วนที่อาจจะคล้าย
ครับผม
คือมีความเหมือนน่ะเอาพูดง่ายๆแต่ว่าสมัยของรัฐบาลประชาธิปัตย์ที่ใช้นโยบายนี้มันก็ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกันแล้วเกษตรกรชาวไร่ชาวนาโดยทั่วไปก็อยากจะได้โครงการรับจำนำข้าวทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ
คือไอ้ผมพูดจาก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 ความเป็นจริงจาก
เอาพูดจากใจเลยพูดจากใจจากข้อเท็จจริงเลยอ้าวไม่ต้องมาอ้อมแอมอ้อมค้อมเลยอ้าว อ้าว
พูดพูดจากข้อเท็จจริงจากพี่น้องชาวอาจสามารถที่ผมได้ปะ ได้ได้พบปะปะสังสรรค์อยู่เป็นประจำ
อ่าเป็นยังไง
นะครับ
อืม
ให้ผมตอบแบบไม่เข้าข้างพวกผมด้วยกันเพราะว่า ตั้งแต่ท่านยิ่งลักษณ์เป็นนายกชาวชาวไร่ไม่ได้ชาวไร่ชาวนาไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยทำให้เขาคิดถึงอภิสิทธิ์ขึ้นมาทันทีทันใดขนาดเขาเป็นแฟนของ ของของเสื้อแดงตัวจริงนะครับถึงเขาไม่พูดกับผมเขาก็พูดกับแฟนของผมและพูดกับในเครือญาติของผมครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเหรอตอนนี้ตอนนี้คิดถึงโครงการประกันราคาข้าวของประชาธิปัตย์แล้วของคุณอภิสิทธิ์แล้ว
อ่า
อืมอืม
อ่าถึงคือค่าการเรียนทุกสิ่งทุกอย่างครับถ้าผมผมพูดด้วยความโมโหผมตายภายในเจ็ดวันเลยครับถ้าผมพูดโกหกถ้าผมพูดจริง
อ่า
ขอให้ผมเป็นนายกแทนยิ่งลักษณ์ครับผม
อ๋อเดี๋ยวได้เป็นนายกสมาคมชาวอาจสามารถอยู่แล้วไม่มีใครไปแย่งอาจารย์สุชาติหรอก แต่ว่าในในมุมมองของคนภาคกลางนะอาจารย์สามารถอาจารย์สุชาติในมุมภาคกลาง
ถูกต้อง ครับ
ฟังจากตัวแทนเกษตรกรสายสามสมาคมก็ยังสนับสนุนรัฐบาลสนับสนุนโครงการรับจำนำข้าวอยู่นะ ทำไมคนที่อาจสามารถทำไมไม่ชอบล่ะ